แต่ไม่เคยเปิดรับบริจาคเพิ่มครับ
ทันทีคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ลุงพลก็ให้เกียรติกับช่อง 7 HD และก็รายการข่าวเย็นประเด็นร้อนเลยลุงพลก็ชี้แจงชัดเจนเมื่อสักครู่นี้ลุงพลอยู่ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชจำปาดงเหนือที่สกลนครครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผมเปิดใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะชี้แจงว่ายังไงไปฟังเสียงลุงพลกันครับ
เงินที่ผมนำมาสร้างองค์ปู่ปริจิตรนะครับส่วนที่เป็นบริจาค1.3 ล้านใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้ส่วนนั้นน่ะมันหมดไปแล้วนะครับแต่ไม่เคยเปิดรับบริจาคเพิ่มครับ
แล้วที่มีการกล่าวหาลุงพลว่าเนี่ยเอาเงินไปซื้อที่
ครับผม เกี่ยวนะเกี่ยว
ชื่อของป้าแตนแบบนี้ที่สกลนครด้วยไงลุงพลข้อเท็จจริงยังไงครับ
อันนี้เงินมันเป็นรายได้เกี่ยวกับ ภายในบริษัทนะครับไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคครับ
เพราะท่านได้ข้อมูลมาผิดๆเอามาจากไหนครับ8 ล้าน
ครับ
ท่านเองท่านก็มีข้อมูลผมอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ลุงพลโต้กลับเลยนะครับ8 ล้านไม่ใช่ ไม่มีอยู่จริงเงินบริจาคเนี่ยอยู่ที่1,300,000 บาทเท่านั้นตอนนี้ก็เงินหมดเกลี้ยงไปหมดแล้วด้วยแล้วก็เงินที่ไปสร้างต่อเนี่ยรูปปั้นพญานาคเป็นเงินส่วนตัวของลุงพลด้วยซ้ำไป8 ล้านเอามาจากที่ไหนนี่นะครับแล้วก่อนหน้านี้เองลุงพลก็บอกว่าก็จ่ายค่าวิชาชีพทนายความให้กับทนายสมเกียรติเป็นเงินสปปง.และเตรียมตัวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าปปง.มีเรียกให้ไป ให้ยื่นหลักฐานต่างๆไปชี้แจงในมุมของลุงพลเองลุงพลบอกว่าตอนนี้เอกสารทุกอย่างจริงๆเนี่ยเรื่องการบุกรุกป่าเรื่องของเปิดบัญชีรับบริจาคเอกสารทุกอย่างก็อยู่ที่ทนายสมเกียรติอยู่แล้ว แล้วก็บอกว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ลุงพลว่าอย่างนั้นครับแล้วก็ยังบอกว่าให้ทนายสมเกียรติเนี่ยเตรียมตัวด้วยผมก็ถามลุงพลจะฟ้องกลับเหรอจะฟ้องกลับทนายสมเกียรติหรือเปล่าลุงพลว่าผมก็ไม่ใช่นักกฎหมายผมไม่รู้เดี๋ยวขอปรึกษาทีมกฎหมายก่อนนะครับและที่สำคัญไฮไลท์อยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ ยังไงครับ
ลุงพลฝากสุภาษิตไปให้กับทนายสมเกียรติด้วย สุภาษิตที่ว่าคืออะไรไปฟังกันเลยครับ
ก็รู้สึกผิดหวังนะครับกับทนายความท่านนี้เพราะว่าทนายความเนี่ยท่านเคยทำคดีความให้ผมแล้วอยู่ๆท่านมาเป็นผู้ที่มายื่นตรวจสอบผมซะเองเงี้ย สุภาษิตให้ทนายท่านรู้แล้วกันครับให้ทุกแก่ท่านเดี๋ยวทุกนั้นก็จะถึงตัวครับ
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นจะถึงตัวนี่คือสุภาษิตที่ลุงพลฝากไปถึงทนายสมเกียรติคนที่เคยคุ้นเคยกันมาก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับแล้วก็รู้สึกผิดหวังกับทนายสมเกียรติด้วยอ้าวมหากาพย์เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชม
ว่าไงครับ ฝากมาถึงผมด้วยเหรอ
ฝากมาถึงคุณทินโชคกมลกิจด้วย
ลุงพลเดี๋ยว ฝากถึงผมแล้วลุงพล
ฝากถึงคุณทินว่าเนี่ยพิธีกรใส่แว่นรูปหล่อเนี่ยมีโอกาสอยากจะมาสัมภาษณ์พูดคุยในรายการถกไม่เถียง
อืม
ลุงพลบอกว่าเห็นลีลาการสัมภาษณ์ของคุณทินแล้วเนี่ยอยากจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการรีบติดต่อมาเลยนะคุณกายตอนนี้ผมหิวแสงอยากจะมาออกรายการช่อง
อ๋อ
7 HD ก่อนที่เคยกำลังจะมาแล้วแต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้มา
อ่าฮะ ครับ
อยากจะมาฝากมาถึงคุณทินโชคกมลกิจรายการถกไม่เถียงอยากจะมาพูดคุยสดๆชี้แจงในทุกประเด็นในรายการของเรา
อ้าว ลุงพลครับถ้าลุงพลดูอยู่ตอนนี้นะครับผมยินดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อประสานลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะ มาพูดคุยกันในถกไม่เถียง
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับลุงพลอ่ะน้องโบเดี๋ยวจัดการหน่อยนะฮะ
เนี่ย
นะครับ
ทีมงานเตรียมพร้อม
ขอบคุณมากๆเลย
นี่ฮะเนี่ยอยากเจอ
นะ
แต่ไม่เคยเปิดรับบริจาคเพิ่มครับ
ทันทีคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ลุงพลก็ให้เกียรติกับช่อง 7 HD และก็รายการข่าวเย็นประเด็นร้อนเลยลุงพลก็ชี้แจงชัดเจนเมื่อสักครู่นี้ลุงพลอยู่ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชจำปาดงเหนือที่สกลนครครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผมเปิดใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะชี้แจงว่ายังไงไปฟังเสียงลุงพลกันครับ
เงินที่ผมนำมาสร้างองค์ปู่ปริจิตรนะครับส่วนที่เป็นบริจาค1.3 ล้านใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้ส่วนนั้นน่ะมันหมดไปแล้วนะครับแต่ไม่เคยเปิดรับบริจาคเพิ่มครับ
แล้วที่มีการกล่าวหาลุงพลว่าเนี่ยเอาเงินไปซื้อที่
ครับผม เกี่ยวนะเกี่ยว
ชื่อของป้าแตนแบบนี้ที่สกลนครด้วยไงลุงพลข้อเท็จจริงยังไงครับ
อันนี้เงินมันเป็นรายได้เกี่ยวกับ ภายในบริษัทนะครับไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคครับ
เพราะท่านได้ข้อมูลมาผิดๆเอามาจากไหนครับ8 ล้าน
ครับ
ท่านเองท่านก็มีข้อมูลผมอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ลุงพลโต้กลับเลยนะครับ8 ล้านไม่ใช่ ไม่มีอยู่จริงเงินบริจาคเนี่ยอยู่ที่1,300,000 บาทเท่านั้นตอนนี้ก็เงินหมดเกลี้ยงไปหมดแล้วด้วยแล้วก็เงินที่ไปสร้างต่อเนี่ยรูปปั้นพญานาคเป็นเงินส่วนตัวของลุงพลด้วยซ้ำไป8 ล้านเอามาจากที่ไหนนี่นะครับแล้วก่อนหน้านี้เองลุงพลก็บอกว่าก็จ่ายค่าวิชาชีพทนายความให้กับทนายสมเกียรติเป็นเงินสปปง.และเตรียมตัวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าปปง.มีเรียกให้ไป ให้ยื่นหลักฐานต่างๆไปชี้แจงในมุมของลุงพลเองลุงพลบอกว่าตอนนี้เอกสารทุกอย่างจริงๆเนี่ยเรื่องการบุกรุกป่าเรื่องของเปิดบัญชีรับบริจาคเอกสารทุกอย่างก็อยู่ที่ทนายสมเกียรติอยู่แล้ว แล้วก็บอกว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ลุงพลว่าอย่างนั้นครับแล้วก็ยังบอกว่าให้ทนายสมเกียรติเนี่ยเตรียมตัวด้วยผมก็ถามลุงพลจะฟ้องกลับเหรอจะฟ้องกลับทนายสมเกียรติหรือเปล่าลุงพลบอกว่าผมก็ไม่ใช่นักกฎหมายผมไม่รู้เดี๋ยวขอปรึกษาทีมกฎหมายก่อนนะครับ
ครับ
อืม
และที่สำคัญไฮไลท์อยู่ตรงนี้ด้วย
ยังไงฮะ
ลุงพลฝากสุภาษิตไปให้กับทนายสมเกียรติด้วย สุภาษิตที่ว่าคืออะไรไปฟังกันเลยครับ
ก็รู้สึกผิดหวังนะครับกับทนายความท่านนี้เพราะว่าทนายความเนี่ยท่านเคยทำคดีความให้ผมแล้วอยู่ๆท่านมาเป็นผู้ที่มายื่นตรวจสอบผมซะเองเงี้ย สุภาษิตให้ทนายท่านรู้แล้วกันครับให้ทุกแก่ท่านเดี๋ยวทุกนั้นก็จะถึงตัวครับ
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นจะถึงตัวนี่คือสุภาษิตที่ลุงพลฝากไปถึงทนายสมเกียรติคนที่เคยคุ้นเคยกันมาก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับแล้วก็รู้สึกผิดหวังกับทนายสมเกียรติด้วยอ้าวมหากาพย์เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับคุณ
อืม
ว่าไงครับ
ปุ้มผู้ชม
ฝากมาถึงผมด้วยเหรอ
ฝากมาถึงคุณทินโชคกมลกิจด้วย
ลุงพลเดี๋ยว ฝากถึงผมแล้วลุงพล
ฝากถึงคุณทินว่าเนี่ยพิธีกรใส่แว่นรูปหล่อเนี่ยมีโอกาสอยากจะมาสัมภาษณ์พูดคุยในรายการถกไม่เถียง
อืม
ลุงพลบอกว่าเห็นลีลาการสัมภาษณ์ของคุณทินแล้วเนี่ยอยากจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการ
อ๋อ
รีบติดต่อมาเลยนะคุณกายตอนนี้ผมหิวแสงอยากจะมาออกรายการช่อง 7 HD ก่อนที่เคยกำลังจะมาแล้วแต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้มา
อ่าฮะ ครับ
อยากจะมาฝากมาถึงคุณทินโชคกมลกิจรายการถกไม่เถียงอยากจะมาพูดคุยสดๆชี้แจงในทุกประเด็นในรายการของเรา
อ้าว ลุงพลครับถ้าลุงพลดูอยู่ตอนนี้นะครับผมยินดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อประสานลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะ
อืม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 
มาพูดคุยกันในถกไม่เถียง
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับลุงพลอ่ะน้องโบเดี๋ยวจัดการหน่อยนะฮะ
เนี่ย
นะครับอ่ะ
ทีมงานเตรียมพร้อม
ขอบคุณมากๆเลย
นี่ฮะเนี่ยอยากเจอ
ฮะ
แต่ไม่เคยเปิดรับบริจาคเพิ่มครับ
ทันทีคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ลุงพลก็ให้เกียรติกับช่อง 7 HD และก็รายการข่าวเย็นประเด็นร้อนเลยลุงพลก็ชี้แจงชัดเจนเมื่อสักครู่นี้ลุงพลอยู่ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชจำปาดงเหนือที่สกลนครครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผมเปิดใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะชี้แจงว่ายังไงไปฟังเสียงลุงพลกันครับ
เงินที่ผมนำมาสร้างองค์ปู่ปริจิตรนะครับส่วนที่เป็นบริจาค1.3 ล้านใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้ส่วนนั้นน่ะมันหมดไปแล้วนะครับแต่ไม่เคยเปิดรับบริจาคเพิ่มครับ
แล้วที่มีการกล่าวหาลุงพลว่าเนี่ยเอาเงินไปซื้อที่
ครับผม เกี่ยวนะเกี่ยว
ชื่อของป้าแตนแบบนี้ที่สกลนครด้วยไงลุงพลข้อเท็จจริงยังไงครับ
อันนี้เงินมันเป็นรายได้เกี่ยวกับ ภายในบริษัทนะครับไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคครับ
เพราะท่านได้ข้อมูลมาผิดๆเอามาจากไหนครับ8 ล้าน
ครับ
ท่านเองท่านก็มีข้อมูลผมอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ลุงพลโต้กลับเลยนะครับ8 ล้านไม่ใช่ ไม่มีอยู่จริงเงินบริจาคเนี่ยอยู่ที่1,300,000 บาทเท่านั้นตอนนี้ก็เงินหมดเกลี้ยงไปหมดแล้วด้วยแล้วก็เงินที่ไปสร้างต่อเนี่ยรูปปั้นพญานาคเป็นเงินส่วนตัวของลุงพลด้วยซ้ำไป8 ล้านเอามาจากที่ไหนนี่นะครับแล้วก่อนหน้านี้เองลุงพลก็บอกว่าก็จ่ายค่าวิชาชีพทนายความให้กับทนายสมเกียรติเป็นเงินสปปงและเตรียมตัวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าปปงมีเรียกให้ไป ให้ยื่นหลักฐานต่างๆไปชี้แจงในมุมของลุงพลเองลุงพลบอกว่าตอนนี้เอกสารทุกอย่างจริงๆเนี่ยเรื่องการบุกรุกป่าเรื่องของเปิดบัญชีรับบริจาคเอกสารทุกอย่างก็อยู่ที่ทนายสมเกียรติอยู่แล้ว แล้วก็บอกว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ลุงพลว่าอย่างนั้นครับแล้วก็ยังบอกว่าให้ทนายสมเกียรติเนี่ยเตรียมตัวด้วยผมก็ถามลุงพลจะฟ้องกลับเหรอจะฟ้องกลับทนายสมเกียรติหรือเปล่าลุงพลว่าผมก็ไม่ใช่นักกฎหมายผมไม่รู้เดี๋ยวขอปรึกษาทีมกฎหมายก่อนนะครับ
ครับ
อืม
และที่สำคัญไฮไลท์อยู่ตรงนี้ด้วย
ยังไงฮะ
ลุงพลฝากสุภาษิตไปให้กับทนายสมเกียรติด้วย สุภาษิตที่ว่าคืออะไรไปฟังกันเลยครับ
ก็รู้สึกผิดหวังนะครับกับทนายความท่านนี้เพราะว่าทนายความเนี่ยท่านเคยทำคดีความให้ผมแล้วอยู่ๆท่านมาเป็นผู้ที่มายื่นตรวจสอบผมซะเองเงี้ย สุภาษิตให้ทนายท่านรู้แล้วกันครับให้ทุกข์แก่ท่านเดี๋ยวทุกนั้นก็จะถึงตัวครับ
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นจะถึงตัว นี่คือสุภาษิตที่ลุงพลฝากไปถึงทนายสมเกียรติ คนที่เคยคุ้นเคยกันมาก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับ แล้วก็รู้สึกผิดหวังกับทนายสมเกียรติด้วยอ้าวมหากาพย์เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับคุณปุ้มผู้ชม
ว่าไงครับ ฝากมาถึงผมด้วยเหรอ
ฝากมาถึงคุณทินโชคกมลกิจด้วย
ลุงพลเดี๋ยว ฝากถึงผมแล้วลุงพล
ฝากถึงคุณทินว่าเนี่ยพิธีกรใส่แว่นรูปหล่อเนี่ยมีโอกาสอยากจะมาสัมภาษณ์พูดคุยในรายการถกไม่เถียง
อืม
ลุงพลบอกว่าเห็นลีลาการสัมภาษณ์ของคุณทินแล้วเนี่ยอยากจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการรีบติดต่อมาเลยนะคุณกาย
อ๋อ
ตอนนี้ผมหิวแสง อยากจะมาออกรายการช่อง 7 HD ก่อนที่เคยกำลังจะมาแล้วแต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้มา
อ่าฮะ ครับ
อยากจะมาฝากมาถึงคุณทินโชคกมลกิจรายการถกไม่เถียง
อ้าว
อยากจะมาพูดคุยสดๆชี้แจงในทุกประเด็นในรายการของเรา
ลุงพลครับถ้าลุงพลดูอยู่ตอนนี้นะครับผมยินดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อประสานลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะ
อืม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 
มาพูดคุยกันในถกไม่เถียง
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับลุงพลอ่ะน้องโบเดี๋ยวจัดการหน่อยนะฮะ
เนี่ย
นะครับอ่ะ
ทีมงานเตรียมพร้อม
ขอบคุณมากๆเลย
นี่ฮะ
ฮะ
อยากเจอ